Hello guys, welcome back to ziselbeauty อันนี้ก็กลับมากับช่อง ziselbeauty อีกนะคะ ก็คือวันนี้เราก็ยังอยู่กับ category เดิมอย่างเหนียวแน่นนะคะ เพราะว่ามันมีเอ่อรองพื้นตัวนึงที่อยากรีวิวมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสสั่งไปนะคะ ก็คือเจ้าตัว Cutepress airy matte foundation นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือออกมาได้นานแล้วนะคะ แต่ว่าคือทรายเคยใช้รุ่นที่มันเป็นขวดปั๊มนะคะ รุ่นนั้นก็คือค่อนข้าง matte เลยอะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบหยิบมาใช้บ่อย แต่คือเหมือนแบบตอนถ่ายรีวิว footage มันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเหมือนสุดท้ายก็เลยไม่ได้ลงให้ดูกัน แล้วรุ่นนี้มันออกมาพอดี ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือเขาจะมีตระกูลนี้เนาะ One Two Beautiful ซึ่งจะมีแบบ cushion อะไรเงี้ย แล้วก็รองพื้นรุ่นเก่า ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าเป็นสัมผัสใหม่ของรองพื้นเนื้อ matte ก็คือจะเบาสบายผิว แล้วก็ปกปิดเนียนสนิท เกลี่ยง่าย แล้วก็ลื่นสบายผิวราวกับขนนกไม่ตกร่อง สีไม่ drop ระหว่างวัน กันน้ำและกันเหงื่อได้ดี แล้วก็ควบคุมความมันยาวนาน แปด ชั่วโมงโดยไม่เป็นคราบนะคะ ก็ตามสไตล์รองพื้น matte อะไรอย่างนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาใช้เบจของ Canmake นะคะ ตัวนี้เป็น primer ของ Canmake ก็คือตัว Beige Natural Primer สี Natural Matte นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเขาจะเหมือนช่วยปรับสภาพสีผิวอะไรอย่างนี้ จะไม่ได้ช่วยเรื่องคุมมันอะไรเท่าไหร่ ก็จะลงให้ทั่วหน้านะคะก็อาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าหน้าก็จะแบบสว่างขึ้นมาโทนหนึ่งนะคะ ก็คือเราลงสกินแคร์เรียบร้อยลงครีมกันแดดเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ก็คือมีสิวขึ้นก็คือแปะแผ่นแปะสิวไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ มันจะให้ความรู้สึกแบบ tacky ก็คือแบบมีแบบหนึบๆนิดนึงอะไรเงี้ย คือไม่ได้ว่ามันแย่นะคะ เพราะว่าพวกนี้เวลาแบบ primer บางตัวมันจะทาเสร็จมันจะให้ความรู้สึกนี้มันจะเหมือนแบบช่วยแบบทำให้รองพื้นมันติดดีขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็คือเราก็คือทรายซื้อแปรงของเขาคู่มาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Cutepress Rose Gold Edition Foundation Brush นะคะ ก็คือเป็นแปรงรองพื้น ซึ่งแปรงของ Cutepress ทรายเคยใช้แปรงพวก Eyeshadow อะไรอย่างงี้มา ก็โอเคอยู่นะ เขาจะมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็น flat top มันโฟกัสไปเลย ก็คือแปรงจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบพวก flat top นะคะ ก็คือเป็นหัวตัด เป็นแบบแปรงคาบุกิ แต่ว่า โอ้ เพิ่งรู้ เนื้อมันไม่ค่อยแน่นนะคะ จะเห็นว่า แปรงค่อนข้างไม่มีความแน่น ซึ่งปกติถ้าเป็นคาบุกิสไตล์จะที่ใช้ลงรองพื้นนะคะ จะชอบแบบที่มันแน่นๆมากกว่า เพราะมันจะช่วยเรื่อง coverage แล้วก็รู้สึกว่าเวลาลงมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าแบบนี้มันน่าจะอารมณ์คล้ายๆแปรงพวก airbrush ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าแป้งนี้เป็นยังไง เราเราเออลืมดู สีรองพื้นนะคะ อันนี้สีที่ใส่เลือกมาก็คือ ศูนย์สี่ Medium Beige ซึ่งตัวนี้คือ ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าเขาจะมีสีให้เลือกเยอะกว่า ก็คือเขาจะมีถึงเบอร์ห้า เบอร์ห้าจะเป็นสีออกแทนๆหน่อยนะคะ ก็เป็นสีประมาณนี้นะคะ Medium Beige ก็โอเคอยู่นะ อืม ใช่ว่าใส่ใช้เบอร์นี้ได้นะคะ ก็ดูเท่ากับผิวจริง ก็เดี๋ยวแต้มให้ทั่วหน้านะคะ แป้งลงได้โอเคเลยนะ แบบก็ลงแบบเนียนดี แบบไม่ได้มีปัญหาว่า มีคราบแป้งเป็นรอยแป้งอะไรเงี้ย ก็คือเวลาลงนะคะทรายจะไม่ได้ลากไปอย่างนี้นะคะทรายจะ หมุน วนอย่างเงี้ย ให้มันแบบ ซึมบับ เข้าสู่ผิวนะ แล้วก็คอ สีนี้ ตอนลงตอนแรกมันดูเหลืองนิดหน่อยนะคะ เวลาตอนเบนออกมา แต่ว่าก็คือค่อนข้างโอเคอยู่ คือให้ดูนะคะ ยังเห็นว่ายังเห็นรอยสิวอยู่ สำหรับ layer แรกนะ รอยสิวตรงนี้ยังเห็นอยู่ คือเนื้อเขาค่อนข้าง บางเบาตามที่เขาเคลมนะคะ แบบมันก็ไม่รู้สึก หนักหน้าอะไร แต่ finish ก็ค่อนข้าง matte แต่ว่าก็แบบ ไม่ได้แบบ รู้สึกแห้งหนักหน้านะคะ ก็จะเห็นว่ามันแบบ ไม่ได้แบบทำให้หน้าเราดู matte ไปเลย เพราะว่าแบบความชุ่มชื้นของสกินแคร์ที่เราลงไปก็ยังแบบเห็นอยู่ว่าแบบ เออ มีความวาว ก็คือรองพื้นไม่หนาเหมือนที่เขาเคลมไว้ แล้วก็เรื่องปกปิดตัวนี้ก็คือใช้ว่าแบบมันยังอยู่ที่แบบ light to medium นะคะ ก็คือไม่ได้ปกปิดเยอะ เดี๋ยวเราลง layer ที่สองนะคะ แค่เฉพาะช่วงนี้ที่มีรอยสิว ก็เดี๋ยวอันนี้ค่อนมีออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็อากาศตอนแรกอะแดดออกแต่ตอนนี้ดูเหมือนฝนจะตกแล้ว เซ็งมากเพราะว่า ตอนแรกจะซักผ้าด้วย แต่ก็เออไม่เป็นไรนะคะ พอเดี๋ยวออกไปข้างนอก สำหรับสอง layer ทรายว่าก็โอเคแล้วนะคะ มันก็ให้ coverage อยู่ประมาณ จะว่า full ก็ อืม เออ มันดูไปทาง medium to full นะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบปกปิดค่อนข้างเยอะขึ้นมาต้องลงแบบ มากกว่ารอบเดียวนะคะแต่ก็ถึงมันก็ปกปิดมากขึ้นนะคะ ถ้าดูจาก รอยสิวตรงข้างๆแก้ม แต่ว่าคือที่แบบไม่แน่ใจว่ามัน full ไหม เพราะเหมือนก็แบบมันไม่ได้แบบ กริบมากนะคะ ไม่ได้หนามาก แต่ว่ามันก็แบบถ้าให้จัดจริงๆ มันให้ความรู้สึกเป็น medium to full coverage มากกว่า ก็คือ ปกปิดแบบปานกลางถึงมากนะคะ เออ เดี๋ยวลงเพิ่มตรง หน้าผากนิดนึงนะคะ แต่ก็แบบทรายคิดว่าถ้าแบบลงหลายๆชั้นมันอาจจะเริ่มแบบแห้งไปแล้วก็ หนาไปนะคะ ก็แบบสำหรับ ปกปิดปานกลางอาจจะแบบโอเค ประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ Maybelline X Revive ตัว จะลงแป้งตัวเดิมนะคะ เป็น Chiffon Loose Powder เพราะว่า รองพื้นมันค่อนข้าง matte อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรา test กันว่า รองตัวรองพื้นเองมันจะ matte แล้วก็คุมมันแค่ไหน เพราะว่า แป้ง Chiffon มันไม่ค่อยคุมมันนะคะตัวนี้ ก็คือตอนนี้ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายไปแต่งหน้าที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเช็คอินกันอีกรอบหนึ่ง ก็คือตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เราใช้ palette เออตัวนี้ Volcano Goddess Eyeshadow ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็น limited แหละก็เลยจะไม่พูดถึงเยอะ แล้วก็วันนี้สีลิปสติกที่เราลงนะคะ ก็คือ ทรายใช้ เออ หายไปไหนอะ วันนี้สีลิปที่ลงนะคะ ก็คือตอนแรกลงเป็น lip liner เออสีออกนูดๆจำได้จำได้แต่ว่าเป็นรุ่นแค่ ก็คือลิปวันนี้นะคะ แล้วตอนแรกลงเป็น เอ่อดินสอเขียนขอบปากของ Maybelline รุ่น จี จี Liner สีอะไรก็ไม่รู้แบบสีออกนูนๆชมพู ซึ่งด้วยความที่มันเป็น limited ก็ช่างมันแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลิปที่เราลงวันนี้คือ Next Lingerie นะคะ สี สีอะไรวะเนี่ย สีสี เบอร์หายยังอะ เออเบอร์สิบแปดนะคะ Cashmere Silk จะเห็นว่านูดมาก เขาจะออกเป็นนูดแบบโทนเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็วันนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือบ่ายสี่นิดๆและสี่กว่า เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาอัปเดตให้ดูนะคะ เมื่อกี้บอกเบอร์ <laughs> ลิปสติกผิดนะคะ ก็คือเบอร์ลิปสติกที่ใช้เมื่อกี้ความจริงก็คือ Lip Lingerie เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นเบอร์สิบห้า Bustier นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คอัปเดตกันนะคะ ก็คือวันนี้ ออกไปข้างนอกตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายสี่นะคะ ก็แต่งหน้าเสร็จประมาณนั้นแล้วก็ออกไปเลย ตอนนี้ประมาณห้าทุ่ม ครึ่งก็คือผ่านไปประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้ว แล้วก็คือวันนี้นะคะทรายอยู่ข้างนอกโดยรวมประมาณ เอ่อช่วงบ่ายสี่จนถึงประมาณสองทุ่มก็ประมาณสี่ชั่วโมง แล้วก็คือวันนี้คือโชคดีฝนไม่ตกแต่ว่า อากาศก็ค่อนข้างอบอ้าวนะคะ ก็แบบมีเหงื่อออกอะไรอย่างงี้บ้าง ก็คือสภาพตอนนี้ก็คือไม่ได้ซับหน้าไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่ากลับห้องมาตั้งแต่สองทุ่มเราก็เลยแบบไม่ได้ซับหน้าอะไร แล้วก็ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ อืม โดยรวมนะคะก็คือทรายเป็นคนมันตรงแค่ช่วง T-zone นะคะ ก็คือตอนนี้โดยรวมจะเห็นว่าตรง ข้างจมูกไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มีเลือนบ้างนิดหน่อยแต่ว่าตรงปลายจมูกค่อนข้าง เลือนนะคะ แต่ว่าแบบมันไม่ได้เห็นชัดมาก แต่ว่าด้วยความที่รองพื้นมันเหลืองนะคะ แล้วตรงที่หลุดไปมันก็จะเป็นสีผิวจริง ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเหลืองกว่าตรงที่แบบรองพื้นมันหลุดไปนะคะ ก็ไม่ได้หลุดแบบเป็นคราบน่าเกลียดอะไรมากนะคะ แต่ก็เห็นว่ามันเลือนไปช่วงนี้ แล้วก็ตรงคางนะคะ มีเลือนบ้างช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเราเป็นแบบเราค่อนข้างคลำหน้าเยอะอะไรเงี้ย มันน่าจะแบบ ติดไปกับแบบพวก มือกับไปติดไปกับหมอนอะไรเงี้ย แล้วก็ วันนี้นะคะ อันนี้ให้ดูแมสที่ใส่ ก็คือถือว่าก็หลุด เยอะอยู่ก็หลุดปกใส่คิดว่ามันก็หลุดตามปกติของรองพื้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าแบบใช้แบบแป้งผสมรองพื้นมันอาจจะช่วยได้มากกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ มันค่อนข้างยากที่รองพื้นมันจะไม่ติดเลย ยิ่งแบบอากาศบ้านเรามันชื้น แล้วแบบออกไปคือเจอเหงื่ออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่โดยรวมนะ คือแบบให้ดูบลัชออนยังอยู่ แล้วก็ บลัชออนยังอยู่ แล้วก็ตรงแก้มช่วงแก้มอะไรอย่างเงี้ยยังดีอยู่หมดเลยนะคะ มีแค่เลือนๆบ้างตรงจมูกกับตรงปลายคาง ซึ่งแบบถ้าดูแบบผ่านๆไกลๆแบบไม่ได้ดูละเอียดเงี้ย ก็คือแบบแทบไม่เห็นเลยนะว่าแบบมันเลือนอะ ซึ่ง ส่วนตัวแซว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ แซว่ามันแบบ ทำได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับรองพื้นตัวนี้ คือพูดจริงๆนะก็คือ แซรู้สึกว่าสภาพผิวทรายหรือแบบคนที่หน้ามันอะ รองพื้นที่จะแบบรอดก็คือส่วนมากจะเป็นรองพื้นฝั่ง ไทยไม่ก็รองพื้น ฝั่งอเมริกาจะแบบค่อนข้างชัวร์ว่าแบบรอดมากกว่าฝั่งเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เพราะว่าเกาหลีหลายแบรนด์คือทรายจะมีปัญหาเป็นคราบเยอะช่วง T-zone อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็คือปัญหาของแบรนด์ไทยก็คือจะสีเลือกน้อยนะคะ แบบสีน้อย undertone น้อย สีผิวเข้มๆไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบยากตรงนั้นนิดนึง ตัวนี้ก็คือมีให้เลือกทั้งหมด ห้า เฉดสี ก็ถือว่าดีขึ้นมาจากรุ่นเก่านิดหน่อยที่แบบมีแค่แบบสามสีสี่สีอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ เรื่องคุมมันก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้พับอัพแบบ คือเราไม่ได้แบบซับหน้าระหว่างวันหรือเติมแป้งเลย แต่แบบดูสภาพดียังแบบอยู่ดี แล้วก็แบบลองช่วยทำให้แบบ blush on ของเราก็ยังอยู่ติดทนดีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่ได้เลือนหรือแบบดูอะไร undertone อาจจะสำหรับทรายอาจจะเหลืองไปนิดนึง นี่ถ้าซื้อเบอร์ห้าคงแบบเหลืองมากอะไรเงี้ย แต่ก็ ถือว่าแบบเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้ว coverage ก็คืออยู่ที่แบบ medium ทาง full medium ไปทาง full coverage อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะกับคนที่แบบอยากได้อะไรที่มัน คุมมันนะคะสำหรับคนหน้ามันที่อยากได้อะไรคุมมัน แล้วก็แบบค่อนข้างต้องการรองพื้นที่แบบติดทน แล้วก็แบบปกปิดหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันจะแบบไม่ได้ให้อารมณ์แบบ งานผิวแบบเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ เพราะว่ามันปกปิดค่อนข้างแบบเริ่มที่แบบปานกลางแล้วอะ ฉะนั้นก็คือต้องการปกปิดอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำตัวนี้ แล้วก็ราคาเขาก็โอเคเลยนะ ประมาณอยู่ สามสี่ร้อย มีสีให้หมดให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะคะ แล้วก็มีโปรค่อนข้างบ่อย แล้วก็แป้งของเขาก็คือทรายชอบเลยนะ คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เพราะว่าไม่ค่อยชอบแปรงคาบุกิที่แบบหัวมันไม่แน่นนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือลงรองพื้นได้ดีเลยนะคะ แบบไม่ทิ้งคราบแปรงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าให้ผ่านแปรงถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบ ประมาณสองร้อยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ วันนี้เราก็จบกันไปแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ถ้ามีอะไรที่อยากให้ลองก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย